คอยดูเถอะ ทันทีที่ข้ารักษาสำเร็จ ข้าก็จะได้เป็นเมียขององค์รัชทายาท จริงสิ เดี๋ยวข้าจะชุบชีวิตแกเอง ออกมานะ ไม่งั้นข้ายิงจริงๆ
ข้าเองพระเจ้าค่ะ
แกตามข้ามาทำไม
กระหม่อมเป็นห่วงองค์หญิง
งั้นแกก็ไปเฝ้าทางนั้นเอาไว้ ทำได้ไหม
อ้าว กุลาไปไหนตั้งแต่เช้านะ
นายท่าหิรันหายไปอย่างนั้นเหรอ
พระอนุชาเพคะหญิงสโหน่น้อยหายไปเพคะ
เจ้ากระต่ายคืนสิ นางสโหนมันชุบชีวิตได้คนเดียวอย่างที่มันบอกจริงๆ
โอ้ยนายท่านหิรันอยู่นี่เองโอ้โห นายท่าน
จะเสด็จไปไหนพระเจ้าค่ะ
ข้าเป็นห่วงองค์รัชทายาท
พระเจ้าค่ะ
รีบไปกันเถอะ มีอะไร
แหวนกับขวดยาวิเศษของเราหายไป
อ่ะ
ขอบใจกุลามากนะ
ของสำคัญแบบนี้องค์หญิงควรรักษาไว้ดีๆ
จ้าจ้าเราจะระวัง
รีบไปเถอะมัวแต่พูดอยู่นั่นแหละ